อาหารสีรุ้งเยอะๆจ้า อืม สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะมากินอาหารสีรุ้งค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ คือจัดมาแบบหลากหลายอย่างกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวาน แล้วก็จะมีในส่วนของเค้กด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของผลไม้ด้วยค่ะ ด้านหลังก็แอบมีส้มตำกุ้งสดด้วยค่ะทุกคนค่ะนี่เลยจ้า แล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เอามาไว้กินกับปูอัดแล้วก็แซลมอนค่ะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกินอาหารสีรุ้งกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ อืม อร่อย แอบกินส้มตำอยู่ข้างหลังนะคะ เพราะว่าขาดปลาร้าไม่ได้ค่ะ ถ้าวันไหนไม่ได้กินปลาร้าคือหายใจไม่ออกทุกคน ชอบชอบกินปลาร้า อืม มาละ กุ้งสดก็มีจ้า อืม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อร่อย บะหมี่ค่ะ อืม กินอะไรก็อร่อย ขนาดกินบะหมี่ยังอร่อย แซ่บมาก ส้มตำก็แซ่บค่ะ อันนี้ตำเองนะคะ ปูอัดค่ะทุกคนค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม ปูอัดก็เอาไป ปูอัดก็อร่อยค่ะยิ่งเอาไปยำ ใส่น้ำยำร้านไอซี่ตำยำยั่วอร่อยมากบอกได้เลยสำหรับเมนูนี้ก็คือขอแนะนำอีกหนึ่งเมนูเพราะว่าไอใช้ปูอัดแบบแบบดีนะคะ อืม สีม่วงหอมแขกค่ะ อร่อยครับ อร่อยค่ะก็คืออร่อยมากนะคะ ทำไมไอถึงเอาอาหารสีรุ้งมากินให้ทุกคนดูก็เพราะว่า สำหรับคนที่แบบเบื่ออาหารมองไปทางไหนก็เจอแต่แบบ อาหารซ้ำๆซากๆแบบเนี้ยลองจัดหน้าตาอาหารให้มันแปลกใหม่ดูนะคะ เพื่อเพิ่มความอยากอาหารให้เรามากขึ้นค่ะ ไอว่ามันช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ เท่าที่ไอไปอ่านเจอมา โดยเฉพาะสีเหลือง ทำให้อยากอาหารมากขึ้นค่ะ แต่ก่อน background ไอก็ใช้สีเหลืองค่ะ แต่ที่ไอใช้ background สีดำตอนนี้ก็คือว่า มันเห็นสีอาหารแบบชัดเจนค่ะก็เลยเป็นสีดำมาตลอดเลยค่ะ พริกหวาน มะเขือม่วงค่ะ อืม กรอบอร่อย มะระขี้นกค่ะ ปลาแซลมอนค่ะทุกคนครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ด้านหลัง จิ้มให้ทุกคนดูดีกว่า นี่ จิ้มน้ำจิ้ม อืม อร่อยมาก กุ้งสด เกี๊ยวกุ้งค่ะ อืม สำหรับเกี๊ยวทอดนะคะ ทำเป็นรูปโบ เพื่อเพิ่ม ความน่ากินเนาะรสชาติมันก็เหมือนเดิมแหละ อืม ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะทุกคนค่ะสีฟ้าจากดอกอัญชันนะคะ อืม อร่อย แป้งนุ่มมากเลยค่ะ ข้าวเกรียบปากอุ้ย <laughs> ข้าวเกรียบปากหม้อสีฟ้าค่ะ อืม อืม เกี๊ยวกุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม แซลมอน จุกมาก อืม อิ่มอยู่นะทุกคน คือกินแบบหลากหลายอย่างมาก ที่อิ่มก็จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อ แป้งนุ่มไส้จุก อืม อร่อย มะเขือเทศราชินีค่ะ อืม อร่อย หวาน แตงโมค่ะ อันนี้เขาเรียกขนมอะไรไม่รู้ค่ะ เป็นยืดๆ หายแวบเข้าไปในพริบตาเลยค่ะทุกคนถาดนี้ อืม เป็นยังไงบ้างคะทุกคนขาชอบกันไหมเอ่ยสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะสำหรับคลิปนี้ไอไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย